เราไปทำเค้กเผือกกันต่อเลยพลอยใช้ไข่แดงนะคะ เบอร์สอง สี่ฟองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สี่สิบ กรัม ใส่น้ำเปล่าค่ะ สามสิบ กรัม น้ำมันรำข้าวค่ะ ห้าสิบ กรัม กลิ่นวานิลาค่ะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงเผือกหอมนะคะ สิบ กรัมค่ะ พลอยทิ้งพิกัดให้ในคอมเมนต์นะคะ พอได้เนื้อประมาณนี้แล้ว พลอยจะเพิ่มสีม่วงนะคะ อีก หนึ่งถึงสอง หยดค่ะ เพื่อให้เค้กเผือกของเราสีสวยขึ้น ใส่แป้งเค้กค่ะ หนึ่งร้อย กรัม ผงฟูค่ะ หนึ่ง ช้อนชา เกลือค่ะ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา แล้วเราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จนหมดเม็ดแป้งเลย ใช้ไข่ขาว สี่ ฟองนะคะ ใส่ cream of tartar ลงไปค่ะ ครึ่งช้อนชา จากนั้นนะคะ ใส่น้ำตาล ห้าสิบ กรัมค่ะ แบ่งใส่ สองถึงสาม รอบนะคะ เราจะค่อยๆตีจนไข่ขาวของเราขึ้นฟูเลย ค่อยๆตีไปเรื่อยๆค่ะ จนไข่ขาวของเราฟู แล้วก็ได้ยอดอ่อนประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะ พลอยจะนำไปผสมกับส่วนแรกที่เราพักไว้ค่ะ พลอยจะใส่ครั้งแรกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ผสมแค่พอเข้ากัน ไม่ต้องให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ พลอยก็จะใส่ที่เหลือลงไปค่ะ ค่อยๆตะร่อมให้เข้ากันอย่างเบามือ หมุนชามผสมแบบนี้ได้นะคะ จะทำให้ผสมเข้ากันได้ง่ายขึ้น เนื้อก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอบกันต่อเลย